มันตั้งหางตั้งหางตั้งหางหัวจังพี่ เอาไปเบิ่งเอา เคลียร์ใหม่ที่เหลือมากอ้น
ดูนะครับนี่คือลีลาของผู้เชี่ยวชาญนะครับ กำลังส่องหน้าส่องหลังนะครับส่องหางู
เบิกกระตายออก เคลียร์ปากมัน
ดึงตึงๆเลย
โอ้ย
โอ้
พลาด
พลาดเลย
ที่คนอื่นนะทำแรงจังเน่
ไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่มาทางนี้ละทางนี้ละ ที่ลูกหลานตัวเองแล้วขึ้นเข่งผ้าแล้วโน่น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 ลงโน่นโน่น
ไปทางนู้นแล้วครับ
ลูกลูกหลานตัวเองก็ทำเบาเบา
ส่องทั้งหลังที่ ของพี่พี่
ดูนะครับ
ส่องไปส่อง
คล้องหัวอย่างเดียวนะครับอย่าไปคล้องข้างหลังนะครับ
อืมเอาละ
ลีลาการจับงูของหนุ่มโอชัยนะครับ
ค่าขวดเหล้า
เห็นบ่
เห็นไหม
ค่าขวดเหล้า
เอา
ดึงไปตั้งหลังเออดึงมาเออ
ไอเออเลือดออกมาเออเลือดออกมาเลือดออกมาทำพื้นที่มันกว้าง
ยกไปด้วยนี่ ยกไปของมายกไปด้วยนี่
เอาเอาตะกร้าผ้าออกมาตะกร้าออกมา เอาตะกร้าผ้าออกมา
ซอกเข้ามาแล้ว
ดูลีลานะครับของหนุ่มโอชัยการจับงูนะครับ นี่คืองูชนิดเลื้อยอยู่บนถนนหรือว่าพื้นพื้นดินนะครับ
เอา
แต่ถ้างูอยู่บนหัวไม่รู้เขาจะจับยังไงนะครับ
เออส่องไปส่อง
ดูนะครับ ดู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 ลีลาของเขานะครับ
ไปแล้วโอ้ย
ดึงออกมา ตะกร้าออกมา
ไปครับเข้าห้องน้ำแล้วครับ ไปเลยครับ
มันพอคนแล้วหรือว่า
เดี๋ยวออกมานี่เดี๋ยวออกมานี่ เอากว้างกว่านาที
ในห้องน้ำ
กว้างใหญ่เลย เข้าไปข้างในไปไปอยู่ด้วยกันไป มีถังน้ำอยู่ไป